สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ จัตตารีมานิภิกขเว พลานิ กะตมานิจัตตาริ ปัญญาพลัง วิริยะพลัง อนวัชชะพลัง สังคหะพลัน ติ บัดนี้ จักรับพระราชทานถวายพระธรรมเทศนา ในจตุพลกถาว่าด้วยกำลังสี่ประการ เพื่อฉลองพระราชศรัทธา ประดับพระปัญญาบารมี อนุรูปแด่พระราชกุศลบุญญาลาสีทักษิณานุประทาน ในการที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชบพิตร กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระราชานุเคราะห์ พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ ประยงค์ปิยวณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบสอง การที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชบพิตรผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระราชานุเคราะห์ในครั้งนี้ ก็ได้ทรงพระอนุสรณ์ถึงหิตานุหิตประโยชน์ ที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ได้บำเพ็ญไว้ แก่ประเทศชาติพระศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นอเนกประการ ปฏิปทาที่ท่านเจ้าคุณได้ดำเนินไว้ในยามที่มีชีวิตอยู่ สามารถนำมายกย่องเชิดชู เป็นทิฏฐานุคติ คือแบบอย่างที่อนุชนคนรุ่นหลัง สามารถยึดถือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้เพราะท่านเจ้าคุณเป็นพระมหาเถระรัตตัญญู ผู้มีชีวิตอยู่ในโลกนี้นานถึง เก้าสิบห้า ปี มีเวลายาวนานเกือบศตวรรษ ในการพัฒนาตนให้เพียบพร้อมด้วยอัตตหิตะสมบัติ และปรหิตะปฏิบัติ คุณสมบัติส่วนอัตตหิตะสมบัติ เกิดจากการศึกษาพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมที่จะปฏิบัติงานในหน้าที่ต่างๆ คุณสมบัติข้อนี้เกิดจากความใส่ใจในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ดังที่ปรากฏว่า ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ นามเดิมว่าประยง วรรณประดิษฐ์ ถือกำเนิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ที่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้รับการอุปสมบทเป็นภิกษุเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ณ วัดท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านเจ้าคุณได้ศึกษาพระปริยัติธรรมสามารถสอบไล่ได้นักธรรมชั้นเอก และปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไปพร้อมกัน ในส่วนปรหิตะปฏิบัติคือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อผู้อื่นนั้น ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ เริ่มรับภาระธุระพระศาสนา ด้วยการเป็นรองเจ้าอาวาสวัดท่าสะอ้าน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นเจ้าคณะตำบลบางวัวเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเจ้าอาวาสวัดท่าสะอ้าน เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นเจ้าคณะอำเภอบางปะกง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และได้รับพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์เป็นผู้เพียบพร้อมด้วยอัตตาหิตะสมบัติและปรหิตะปฏิบัติดังพรรณนามา จึงประสบความสำเร็จ ใน การปฏิบัติศาสนกิจในทุกตำแหน่งหน้าที่ ที่ได้รับมอบหมาย ด้วยเหตุที่ท่านเจ้าคุณทำหน้าที่เจ้าอาวาสวัดราช คือวัดท่าสะอ้าน และเจ้าคณะอำเภอบางปะกงได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ท่านจึงได้รับพระบัญชาแต่งตั้ง เป็นเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม ซึ่งเป็นพระอารามหลวงประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา และเป็นศูนย์รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ ที่หลั่งไหลกันมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ท่านเจ้าคุณได้บริหารกิจการของพระอารามแห่งนี้ ให้เจริญก้าวหน้าไปด้วยดี ท่านปกครองดูแลพระภิกษุสามเณรนับร้อยรูป ให้อยู่ร่วมกันด้วยความสงบเรียบร้อยดีงาม ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรม แผนกบาลี และแผนกสามัญศึกษา รวมทั้งการศึกษาของวิทยาลัยสงฆ์พุทธโสธร มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านบริหารงบประมาณรายได้ของวัดอย่างโปร่งใส เพื่อใช้ในกิจการต่างๆของวัด เช่นการก่อสร้างอาคารเสนาสนะสำคัญภายในพระอาราม การอุปถัมภ์การศึกษาของโรงเรียน วัดโสธรวรารามวรวิหาร จนได้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ และโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ท่านเจ้าคุณปฏิบัติศาสนกิจทุกอย่าง ตามหลักธรรมาภิบาล ด้วยความโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริต จนมีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ถึงกับได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำหนตะวันออก และเป็นประธานกรรมการบริหารศูนย์ประสานงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งประเทศไทย การที่ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ประสบความสำเร็จในการบริหารกิจการพระศาสนานานาประการ อย่างไม่ย่อท้อ ก็เพราะจิตใจของท่านเปี่ยมด้วยพละคือกำลังสี่ประการ ตามนัยยะแห่งพระบาลีนิเขปบท ที่รับพระราชทานยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า จัตตารีมานิภิกขเวพลานิเป็นต้น แปลความว่า ภิกษุทั้งหลาย กำลังสี่ประการเหล่านี้ สี่ประการเป็นไฉน คือปัญญาพละ กำลังปัญญาหนึ่ง วิริยะกำลังความเพียรหนึ่ง อนวัชชพละ กำลังการงานไม่มีโทษหนึ่ง สังคหพละ กำลังการสงเคราะห์หนึ่ง ขอรับพระราชทานถวายวิสัชนาต่อไปว่า พละหรือกำลังทั้งสี่ประการ คือกำลังปัญญา กำลังกำลังความเพียรหรือกำลังใจ กำลังการงานไม่มีโทษหรือกำลังสุจริต กำลังการสงเคราะห์หรือกำลังบริวาร ช่วยส่งเสริมให้บุคคลเอาชนะอุปสรรคศัตรู และประสบความสำเร็จในการปฏิบัติการงานทั้งปวง กำลังทั้งสี่ประการต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน เหมือนล้อรถทั้งสี่ล้อช่วยพยุงตัวรถให้แล่นไปสู่เป้าหมายโดยปลอดภัย ประการแรก ปัญญาพละหรือกำลังปัญญา หมายถึงกำลังแห่งความฉลาดรอบรู้ ที่เกิดจากการเรียนและการคิด ปัญญาทำให้เกิดวิสัยทัศน์ คือมองการไกล ซึ่งช่วยให้วางแผนได้ดีและสามารถวินิจฉัยเหตุการณ์ต่างๆทั้งภายในและภายนอกได้ถูกต้อง และแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญญา ทำให้รู้เท่าทันสถานการณ์รอบด้าน ความรู้เท่า ช่วยในการป้องกัน ความรู้ทันช่วยในการแก้ไข ดังนั้นปัญญาจึงช่วยป้องกันภัยที่จะตามมาสมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า สังไกยะสังกิตัปภานิ รักไขยานาคตังพยังแปลความว่า พึงระแวงสิ่งที่ควรระแวง พึงระวังภัยในอนาคต สอดคล้องกับคำของนักปราชญ์ที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ประการที่สองวิริยะพละ หมายถึงกำลังความเพียรหรือกำลังใจ ของบุคคลผู้ไม่ยอมแพ้แก่อุปสรรคพยันตรายทั้งปวง แม้เขาจะล้มลงไปบ้าง กำลังใจจะพาให้เขาลุกขึ้นสอขึ้นสู้ต่อไป ตามคติที่ว่า ล้มเพราะก้าวไปข้างหน้า ดีกว่ายืนสง่าอยู่กับที่ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า วายเมเถวะปุริโส ยาวะอัฏฐสะนิปทา แปลความว่า เกิดเป็นคนต้องพยายามร่ำไป จนกว่าจะได้สิ่งที่ปรารถนา สอดคล้องกับบทกลอนที่ว่า เกิดเป็นคนควรหวังอย่ายั้งหยุด มิรู้สุดสิ้นหวังตั้งมาดหมาย หวังไว้เถิดหวังยั่งยืนมิคืนคลาย ปราชญ์ทั้งหลายสมหวังเพราะตั้งใจ ประการที่สาม อนวัชชพละ หมายถึงกำลังแห่งความสุจริต เพราะปฏิบัติหน้าที่ได้ดีไม่มีโทษหรือข้อบกพร่อง กำลังแห่งความสุจริตเป็นเกราะกำบังที่ช่วยป้องกันภัยจากการว่าร้ายและการปองร้าย สมดังโคลงสุภาษิตพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ว่า ความรู้คู่เปรียบด้วยกำลังกายแฮ สุจริตคือเกราะบังศาสตร์พ้อง ปัญญาประดุจดังอาวุธ กุมสติต่างโล่ป้องอาจแกล้วกลางสนาม ประการที่สี่ สังคหพละ หมายถึงกำลังการสงเคราะห์ หรือกำลังบริวารที่เกิดจากการสงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่นด้วยน้ำใจ ดังสุภาษิตที่ว่า บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนีเพราะน้ำใจลด บริวารหมดเพราะน้ำใจแห้ง สอดคล้องต้องตามพุทธภาษิตที่ว่า ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก ทะทังมิตานิคันธติ ผู้ให้ย่อมผูกใจมิตรไว้ได้ พละคือกำลังทั้งสี่ประการนี้ เป็นคุณธรรมสำคัญสำหรับผู้นำ ผู้นำที่ขาดกำลังเหล่านี้ ก็เหมือนจรวดที่ขาดเชื้อเพลิง ย่อมทะยานขึ้นสู่ที่สูงไม่ได้ ตรงกันข้าม ผู้นำที่มีกำลังทั้งสี่ประการ ย่อมพาหมู่คณะข้ามพ้นความยากลำบาก และนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าไว้ในวันนุปถชาดกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เป็นหัวหน้ากองเกวียนขนส่งสินค้าไปขายตามเมืองต่างๆ ครั้งหนึ่งพระโพธิสัตว์นำกองเกวียนห้าร้อยเล่ม เดินทางกันดารผ่านทะเลทรายแห่งหนึ่ง ระยะทางประมาณหกสิบโยชน์ เนื่องจากอากาศร้อนจัด พระโพธิสัตว์จึงให้กองเกวียนกางกระโจมพักผ่อนในเวลากลางวัน พอตะวันตกดินก็ออกเดินทางทั้งคืน โดยมีคนบอกทางนอนดูดาวอยู่ที่เกวียนเล่มแรก นำคณะรอนแรมไปได้ห้าสิบเก้าโยชน์ พระโพธิสัตว์คิดว่าเหลือแค่คืนเดียวเท่านั้นก็จะพ้นจากทะเลทราย จึงอนุญาตให้ทุกคนบริโภคอาหารใช้ฟืนและน้ำจนหมดสิ้น แล้วออกเดินทางไปในเวลากลางคืน คนบอกทางที่นอนดูดาวในเกวียนเล่มแรกเผลอหลับไป วัวได้ลากเกวียนเล่มแรกย้อนกลับทางเดิม เกวียนเล่มอื่นก็ตามกันไปเป็นขบวนจนสว่าง คนบอกทางตื่นขึ้นมาพบว่า กองเกวียนได้วกกลับมาถึงที่กลางกระโจมเมื่อวันวาน ตอนนี้ไม่มีฟืนและน้ำเหลืออยู่เลย พระโพธิสัตว์รู้ดีว่าน้ำสำคัญที่สุด เพราะถ้าวัวขาดน้ำก็จะไม่ลากเกวียนต่อไป เขาจึงเดินสำรวจหาแหล่งน้ำในทะเลทราย พบกอหญ้าแพรกกอหนึ่ง คิดว่า หญ้าเหล่านี้จะเกิดขึ้นเพราะความเย็นของน้ำข้างล่าง จึงให้คนถือจอบ ขุดยังที่นั้น คนเหล่านั้นขุดลึกลงไปหลายวา จอบกระทบกับก้อนหินข้างล่าง ขุดต่อไปไม่ได้ ทุกคนหมดกำลังใจ ทิ้งจอบ หยุดขุด แต่พระโพธิสัตว์ไม่หยุดไม่หมดหวัง ผู้นำหยุดไม่ได้ เขาลงไปยืนอยู่บนก้อนหินก้นบ่อ ก้มลงเงี่ยหูฟัง ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ใต้ก้อนหิน จึงขึ้นมาบอกคนรับใช้ส่วนตัวว่า ถ้าเธอเลิกละความพยายามเสีย พวกเราจะพินาศกันหมด เธออย่าละความพยายาม จงถือค้อนเหล็กนี้ลงไปยังก้นบ่อ ทุบก้อนหินนี้ คนรับใช้ฟังคำปลุกใจของพระโพธิสัตว์แล้วเกิดกำลังใจ เขาถือค้อนเหล็กลงไปทุบก้อนหินก้นบ่อ จนแตกเป็นสองซีก ก้อนหินซีกหนึ่งตกลงไปขวางกระแสน้ำในลำธารใต้ดิน เกิดเป็นน้ำพุพวยพุ่งผ่านปากบ่อขึ้นมาสูงเท่าลำตาล คนทั้งหมดในกองเกวียน พากันดื่มกินรอดชีวิตรอดชีวิตพ้นทะเลทราย ออกมาค้าขายได้กำไรงาม ในชาดกเรื่องนี้ พระโพธิสัตว์เป็นผู้นำทึ่งที่แสดงออกว่ามีพละคือกำลังทั้งสี่ประการ ในสถานการณ์วิกฤตดังต่อไปนี้ หนึ่งเขามีปัญญาพละ กำลังปัญญา เมื่อเห็นกอหญ้าแล้วคาดการได้ถูกต้องว่า มีแหล่งน้ำใต้กอหญ้านั้น และเมื่อพบก้อนหินก็คาดการว่ามีลำธารอยู่ใต้ก้อนหินนั้น สอง เขามีวิริยะพละ กำลังใจ เมื่อระดมคนให้ช่วยกันขุดบ่อตรงกอหญ้าแล้วเจอก้อนหินขวางอยู่ก้นบ่อ ก็ไม่ยอมหมดกำลังใจไม่ย่อท้อ กลับพูดปลุกใจคนใช้ส่วนตัว ให้ลงไปทุบก้อนหินจนแตกออกเป็นสองซีก สาม เขามีอนวัชพละ กำลังสุจริตกำลังแห่งความรับผิดชอบ เมื่อผิดพลาดก็แก้ไขปรับปรุงตัวเอง ทำหน้าที่ให้ถูกต้องโดยไม่ย่อท้อ จนค้นพบแหล่งน้ำในทะเลทราย ที่ช่วยให้คนรอดตาย สี่ สังคหพละ กำลังแห่งการผูกใจ ให้คนช่วยกันขุดบ่อในยามวิกฤต ที่สำคัญ คือสามารถจูงใจ ให้คนใช้ส่วนตัวลงไปทุบก้อนหินก้นบ่อจนพบแหล่งน้ำในที่สุด ในทำนองเดียวกัน ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ มีพละคือกำลังทั้งสี่ประการ จึงสามารถรับภาระธุระพระศาสนาในตำแหน่งต่างๆได้เป็นอย่างดี ประการแรก ท่านเจ้าคุณมีปัญญาพละ คือกำลังปัญญา ที่ใช้บริหารกิจการของวัดโสธรวราราม ทั้งในด้านการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการการสาธารณสงเคราะห์ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามเป้าหมายที่วางไว้ทุกประการ ประการที่สองท่านเจ้าคุณมีวิริยะพละคือกำลังใจสูงมาก ที่กล้าย้ายจากวัดท่าสะอ้าน มารับตำแหน่งเจ้าอาวาสพระอารามหลวงคือวัดโสธรวราราม ประการที่สามท่านเจ้าคุณมีอนวัชชพละ คือกำลังความสุจริตเป็นเกราะกำบัง จึงสามารถบริหารการเงินและทรัพย์สินของวัดโสธรวรารามอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลด้วยความโปร่งใส และประการสุดท้าย ท่านเจ้าคุณมีสังคหพละ คือกำลังแห่งการสงเคราะห์ จึงสามารถสืบสานรักษาพัฒนาต่อยอด งานด้านต่างๆของวัดโดยเฉพาะ ด้านการศึกษาสงเคราะห์ และสาธารณสงเคราะห์ ที่เริ่มไว้แต่สมัย พระพรหมคุณาภรณ์เจียม จิระปุญโญเป็นเจ้าอาวาส ให้ดำเนินต่อมาอย่างดี เพราะได้ดำรงมั่นอยู่ในพละทั้งสี่ประการ ดังรับพระราชทานพรรณนามา ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์จึงสามารถพัฒนาชีวิตตน ให้เพียบพร้อมด้วยอัตตหิตะสมบัติ และปรหิตะปฏิบัติ สามารถปฏิบัติบำเพ็ญประโยชน์ แก่ประเทศชาติพระศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างไพศาล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระอนุสรณ์ถึงการบำเพ็ญประโยชน์อเนกประการของท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ จึงทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระราชานุเคราะห์ พิธีบำเพ็ญกุศลออกเมรุ พระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้ อิมินากตะปุญเยนะ ขออำนาจพระราชกุศล ที่ทรงบำเพ็ญให้เป็นไปด้วยดีในหมู่สงฆ์ จงสำฤทธิ์ประสิทธิ์อิทธวิบากสุภผล เพิ่มบารมีธรรมยิ่งขึ้นไป ในสัมปรายภพ แด่ท่านเจ้าคุณพระธรรมมังคลาจารย์ ประยงค์ปิยวณโณ อดีตเจ้าวาดวัดโสธรวราราม และอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสอง สมพระราชเจตนาปารภทุกประการ ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนานี้ พระสงฆ์จตุรวรรค จากสำนักวัดประยุรวงศาวาส จักสวดธรรมคาถา เพื่อเพิ่มพูนอัปมาทธรรม สัมมาปฏิบัติให้ยิ่งขึ้นไป ในมหาสมาคมนี้ รับพระราชทาน ถวายวิสัชนา พระธรรมเทศนา ในจตุพลกถา ฉลองพระราชศรัทธาประดับพระปัญญาบารมี ยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ขอถวายพระพร